เบสบอกอย่างนี้
มันติดตรงเนี้ยค่ะทุกคน
คืออยากขึ้นกล้องมากอยากเบส
มันติดอยู่แค่ตรงเดียวเลยทุกคน
เบสคิดถึงนะเบสเราคิดถึงเธอมากเราอยากพูดคุยกับเธอตอนนี้มากๆแต่ว่ามันติดที่ว่าลูกค้าไม่ได้ซื้อเธอ
กำลังสีเราเราอะฮะ
คือกูก็กำลังจะรับปุ๊บลูกค้าไม่ได้จ่ายเงินนี่หว่า
เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะเริ่มมีสติมีสติ
กูลืมข่าว ลืมข่าว
มี
นี่ไง
อย่างกับเพลงกันไหมตั้ง
มี
น้องส่ง
ตั้ง
สติ
ของขวัญมาให้น้องเปย์ของขวัญมาให้เนี่ย
สติตั้งสติตั้งสติตั้งสติ เนี่ยก็น่ารักอย่างเงี้ย ก็น่ารักอย่างเงี้ยทำงานถ่ายละครอยู่ก็ต้องมาส่งของขวัญส่งกุหลาบ
นี่ไง
อ๋อเดี๋ยวมีช่วงยาดมอยู่รอแป๊บวันนี้
เออ
เนี่ยจะไม่ให้รักได้ไงจะไม่ให้แบบรักได้ไงดูน่ารักขนาดนี้ ส่งฮอทดากหมามาให้ดู เบสวันนี้เราห้างไหมผมเราก็รีบทำด่วนๆเราต้องรีบไลฟ์สดเบส
เราห้าง
วันนี้มันฉันเหมือนเป็นร้านไอน์สไตน์เลยผมชี้ฟูมาก อุ้ยหุย
กระสะบัดแห้งเนาะอย่างนี้อย่างนี้
ปื๊ด
เบสเธอส่งอะไรมานี่อะแม่อันนี้
น้องมันมา
เบสเธอทำงานอะไรยังเบส ไปละเบสไปละ